สวัสดีเด็กๆและท่านผู้ปกครองนะคะ ครูอสอนคณิตศาสตร์ วันนี้ครูอจะมาแบ่งปันในเรื่องของเศษส่วนนะคะ เรามาดูกันว่าเศษส่วนในข้อไหนนะคะที่ระบายสีถูกต้องตามตัวเลขเศษส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเด็กๆดูนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองรูปภาพกอไก่ขอไข่และคอควายสามรูปนี้นะคะ เด็กๆดูว่าเศษหนึ่งส่วนสองของข้อไหนที่แบ่งส่วนแล้วเท่ากันทั้งสองส่วนนะคะ อ่า เด็กๆจะเห็นว่ากอไก่ส่วนไม่เท่ากันนะคะ ขอไข่ส่วนเท่ากันไหมคะ เท่ากัน คอควายส่วนไม่เท่ากันนะคะ แบ่งแล้วไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนสองข้อที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่ค่ะ ก็วงกลมขอไข่ค่ะ ข้อที่สองนะคะ เศษสองส่วนสามข้อไหนที่แบ่งแล้ว แบ่งส่วนเท่ากันแล้วระบายสีสองส่วนค่ะ ข้อกอไก่นะคะ แบ่งสามส่วนเท่ากัน ระบายสีสองส่วน ขอไข่แบ่งสามส่วนแต่ไม่เท่ากันนะคะ คอควายแบ่งสามส่วนแต่ไม่เท่ากันเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่เราจะวงกลมก็คือข้อกอไก่นะคะสามเศษสี่ส่วนห้าแบ่งออกเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน แล้วระบายสีสี่ส่วนค่ะ มาดูข้อกอไก่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าส่วนค่ะ แล้วระบายสีสี่ส่วนไหมคะ อ่า ข้อขอไข่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบ่งเป็นหกส่วนค่ะ ระบายสีสี่ส่วน ตรงตามโจทย์ไหมคะ คอควายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบ่งเป็นห้าส่วนเท่ากัน แล้วระบายสีสี่ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นข้อที่เราวงกลมตามโจทย์นะคะ ก็คือคอควายค่ะ เศษสี่ส่วนห้านะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เศษห้าส่วนเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กอไก่แบ่งออกเป็นเก้าส่วน ระบายสีห้าส่วนไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ไม่ใช่นะคะ ขอไข่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบ่งเป็นเก้าส่วน แล้วระบายสีห้าส่วนไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า โอเคนะคะ ต่อไป คอควาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบ่งเป็นเก้าส่วนค่ะ ระบายสีห้าส่วนไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่แบ่งเป็นเก้าส่วนและระบายสีห้าส่วนก็คือ ข้อขอไข่ค่ะ เห็นไหมคะ แบบฝึกหัดของเราเสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ฝึกทำที่บ้านตัวเองด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ครูออฝากผู้ปกครองและเด็กๆ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือกดกระดิ่งติดตามไว้เพื่อให้แจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปอีกค่ะ ครูออสอนคณิตศาสตร์นะคะ จะมาแบ่งปันในการทำใบงานคณิตศาสตร์ เด็กๆกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ